ป่าม่วงซู ผาห้อมไปดูส้มกัน ดูแหล่งขายส้มกัน ร้านอาหารภูสุ อะไรลูกผู้ใด
เหมือนแว่นตา
เอาไหม
บอก
หืม ผู้ดีเนาะ
เอา ตาแล้วจะอิจฉาก็พูดไปอย่างนั้นแหละตัวเองเนี่ยน่ะ ไม่ ตาก็ไม่รู้
โอ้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 ยเจ้า ข่อยก็บ่อยากรับเจ้าเป็นเมีย ขอบ เจ
ไม่อยากรับหรือเขาไม่เอา ประโยคนั้นมากกว่า เห็นที่แรกเขาก็รักอยู่แล้ว จะอยู่ไปด้วยนานๆก็ไม่เอาละ
เอียง คือ เอาอีหล่าไปกับอ้ายบ่ อ้ายอยากเอาอีหล่าไปด้วยเด้อ แต่ก็บ่หรอก ย้านเปลือง โอ้ รถเก็บขยะขี้เหี้ย รถเก็บขี้เหี้ย ชายเมืองกรุง มาปะมาปงกระโปรงติงติง เขาก็ยังมีการอยู่กรรมนะ บ้านนอกยังมีไหมเดี๋ยวนี้นะ
อะไรนะ
อยู่กรรม
มี แต่มันน้อย นั่นเขาก็จะ
คนไทยแทบไม่มีแล้วส่วนมากนะ
อันนี้ก็จะมาอยู่กรรมอีกเหรอ
อันนี้เขาอยู่กรรม 15 วัน คุณบอกว่า คนที่สอง ถ้าคนแรกอยู่เดือนหนึ่ง มันปิดปลูกยากปานนั้นบ่ ต้องอบแห้งปานนั้น อบเหมือนเนื้อแห้งไง
เอ้ย เอาไปย่างเอาเลย
ไอ้นี่ก็บอกให้นอนอยู่นี่ทั้งวันทั้งคืน 15 วัน ปัดโธ่ ได้อยู่ออกไปเยอะเลย
คนลาวจะเป็นอย่างนั้นแหละ
คนไทยสมัยก่อนก็แบบนี้เด้อ บ้านนอกนะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานี่แบบนี้เอาไปย่างหมดเลย
นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่แถวเมืองเลยอ่ะ จะย่างอะไรเขาคิดยังไงวะ ไม่เข้าใจ
เอาก็เป็นศาสตร์การความรู้ของเขานะ อันนี้มหาลัย เอ้ย วิทยาลัย มัธยม โรงเรียนมัธยมตอนปลาย
เฮ้ย เขาเนาะ ไม่มีต้นไม้ขึ้นได้เลย เป็นขี้ดิน อยู่ไอ้แมวก็15 วันเหมือนกัน ตั้งแต่นั้นก็ไม่เอาอีกเลยไอ้ไฟช็อต เขาจะมีเป็นกระเป๋าแล้วก็มีแบบไอ้บุหรี่อะไรวะ
หน้านี้ก็เป็นแต่อยู่แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ย โอ้เป็นสะคอนคักเขาอะ ทั้งห่มผ้าห่มวะ
อืม
ให้มันอบ
ไม่ได้ห่มไม่ได้ห่มผ้าห่มด้วย
ห่อเลยเจ๊
อืม
อบเข้าไปโอ้ยสมุนไพร
อยู่โจตีนี่ สบายมาก ไปเจอหมอโบราณที่เขาเรียกว่า สาวสวรรค์มีรากไม้แค่สามรากแค่นั้นแหละ
บัวสีฟ้าวังเวียง
กินน้ำเย็นอาบน้ำเย็น
อ๋อ ตึกสร้างใหม่
อืม ทำแบบนี้ก็สวยจอดรถหน้าบ้านได้ ก็น่าอยู่
มัน ตึกขึ้นใหม่เยอะแยะเลย ไปได้มาปีนึง
ถึงปีแล้วเหรอ
ปีนึงไปทีละ ที่ไม่ได้เข้ามาวังเวียงนะ แต่ไปหลวงพระบางไปนั่นเพิ่งก็ไปทางอื่นก็ไปมาแล้ว นี่สถานีรถไฟวังเวียง
ไหนอะ
พาไปดูหน่อยแวะไปดู สถานีรถไฟวังเวียงเดี๋ยวพาไปดู เลาะเมืองวังเวียง จานเมืองกรุงมาปะมาปรุง รถกี่โมงรถ3 โมง2 โมงมาถึงแล้วตัวไหนใกล้จะมาถึง
ถึงนี่3 โมง
ออก8 โมงถึง3 โมง
แล้วไปถึงนู่นกี่โมง
ประมาณ4 โมง5 โมง4 โมง2 ชั่วโมงเจ๊งจากเวียงจันทร์ไปนั่น นี่สถานีรถไฟเขาใหญ่ไหม นี่คือขนาดเล็กนะเนี่ย ถ้าใหญ่จะนั่น โอ้ โอ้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  ครับไปหนึ่ง
สถานีรถไฟ
ไม่ได้เข้าไปเดี๋ยววนออกนี่ฮะ ไม่ได้เข้าไปวนออกเลย ครับผม เอ้าวนออกนี่เลยวะ ท้ายไม่จะท้ายนะ มันเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวเสียเงินเข้าหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
ได้นะ อะไรของมันวะ
เสียเงินหมดแล้วเข้าเนี่ย เขามาจอดที่นี่
อืม
คือ เข้าไปได้เข้าก็เสียทุกอย่างนี่
อืม
เขาดูเขา
โอ้
ความสวยของเขาเลย ความสวยของภูเขาของสถานีรถไฟวังเวียง เมืองแห่งภูเขาเมืองวังเวียงครับผม เฮ้ยกูวิ่งทางถูกปะวะ ถูกอยู่นะ
อืม เพิ่ง8 โมง9 โมง แดด ก็จะถึงมีนาเมษาไม่ เผาไหม้เลยเหรอเนี่ย
อันนี้ยังแดดอุ่นนะ
อืม
เพราะมันหนาวที่นี่ จ่ายเมืองกรุงมาปะมาปรุง
รถวิ่งกระเทือนหล่นซะเนาะ
ไปขับต่อ ลงแหละ
น่าจะมีสิ่งไม่น่าตายเลย
อ่า
โอ้
สะออนเขาวะ
เขาไม่อดอยากที่จะทำถนนเลย แต่ทีนี้ขายอยู่ตรงนี้แล้วมั้งอะ นั่งชมอยู่ตรงนั้นเลยอะ
ใช่ ศรีวิชัย ทางหลักได้เนี่ยยังขับรถเก่งๆเนี่ย โอ้ยทางขน้อย ปั๊บ รถเก๋งสู้ได้ไงวะเนี่ย โอ้โหทาง ขน้อย นั่นแหละถ้าทางมันไปทางแบบนี้เมื่อวานนี้นะที่ทางเก่าน่ะก็จะงอกแงกงอกแงกแบบนี้ไปเรื่อยๆตลอดทางก็จะไม่ได้ทำความเร็วไม่ได้
หัวตำหัวคอนไว้
ขณะนี้ป่า
โดดด้วยบักนั่นน่ะโอ้โห
มาบุกไป
โคตรเก่งเลยมันอ่ะ
โอ้โห โอ้โห หมดแล้ว